สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามา ดูต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับเป็นโชคเก้าชั้นไม้แบล็กนะครับ เป็นไม้ ดำนะครับที่มีลักษณะโดดเด่น คือเขามีด่างนะครับเปิดออกมาหลังจากที่ ใบพื้นๆของเขานะครับจะมีความดำนะครับ หลังจากใบที่ห้าที่หกไปแล้วเขาก็เปิดด่างออกมานะครับ อาจจะไม่ใช่ด่างที่ ลักษณะออกแดงหรือออกชมพูนะครับแต่เขาเป็นด่าง เขียวอ่อนนะครับด่างเขียวอ่อนนะครับลักษณะ เป็นหลางแอบเป็นลักษณะด่างฮาร์ฟนะครับหรือด่างกระจายทั่วใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นนี้เราได้ ตอนนั้นเราตัดยอดไปนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยกยอดนะครับต้นเล็กเราตัดยอดไป เนื่องจาก ยอดของเขานะครับยอดเก่านะครับ มีปัญหาเรื่อง เรื่อง โดนกัดโดน เพี้ยลงนะครับเราก็ตัดยอดไปนะครับ หลังจากตัดยอดเขาก็จะมีหน่อขึ้นมานะครับ หน่อสองหน่อนะครับสังเกตดูไหมครับเขามียอด ของต้นหน่อสองหน่อนะครับ และรากนะครับรากทั้งสองหน่อกำลังเดินนะครับเดินดีมากนะครับ รากใหญ่นะครับ สังเกตมีรากสีขาวประมาณ สี่ห้า รากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็มีรากนะครับรากลงมาจาก จากหน่อนะครับ เพื่อความ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ จะได้ไม่แย่ง ใน อาหารในส่วนของ ต้นที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเปิดอีกสักใบหนึ่งนะครับอย่างละใบนะครับ ตอนนี้เขามีหน่อแล้วประมาณสองใบนะครับ ถ้าได้สักหน่อละสามใบก็จะทำการ ยกยก คือแยกหน่อออกนะครับก็ แยกหน่อแล้วก็ให้เขามีรากติดนะครับแล้วก็ไปปลูกนะครับ ก็จะได้ต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นข้างล่างนะครับ อันนี้เราให้ดู หน่อที่เราตัดยอดนะครับแล้วก็เขาเปิด หน่อออกมาเป็นสองหน่อนะครับ ก็เป็นด่างทั้งสองต้นครับต้นนี้อาจจะด่างมากกว่าต้นนี้นะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือก้านเขาจะมีลักษณะออก แดงอมม่วงนะครับแดงอมม่วงนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นไม้แบล็กนะครับที่เขาเปิดด่างแล้วก็ มีการตัดยอดนะครับ หลังจากตัดยอดก็มีหน่อ สองหน่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราก็จะนำการแยกหน่อสองหน่อนี้นะครับ โดยต้องรออีกนิดนึงให้เขาเปิด ใบใหม่ขึ้นมาอีกอย่างละใบก่อนนะครับ เราจะได้แยกพร้อมกันไปเลยนะครับ ก็จะได้นำ มาให้ท่านได้รับชมอีกนะครับ ก็ได้ศึกษา ร่วมกันไปนะครับ บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ทางช่องของเราก็ยังไม่ได้ทดลองหรือยังไม่ได้เคย ทำมานะครับ อันนี้ก็เป็น ยอดที่เราตัดยอดไปนะครับ ก็มีหน่อใหม่ขึ้นมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โชคเก้าชั้น Family เราก็นำเนื้อหาสาระดีๆมาให้กับทุกท่านได้รับชม และก็ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ มานำเสนอแล้วก็แนะนำมาได้นะครับ ถ้า ท่านใด มีประสบการณ์หรือมีสิ่งที่ดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ได้รับชมหรือได้ ให้ทางช่องเราได้ปฏิบัติหรือทำหัตถการต่างๆให้กับทุกท่านได้ ได้รับทราบนะครับ จะได้ รู้ว่าเราควรทำอย่างไรในการ ในการเลี้ยงดูโชคเก้าชั้นในการปลูกหรือในการขยายพันธุ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ คลิปเก่าๆที่เราได้นำเสนอก็ ขอเชิญท่านรับชมได้นะครับ แล้วก็ มีคำแนะนำติชมอะไรก็แจ้งมาทางช่องได้ ขอบคุณครับสำหรับให้การ รับชมและก็ให้เกียรติติดตามเสมอมา สวัสดีครับ